กุ้งมังกรเจ็ดสี กับน้ำจิ้มน้ำปลาร้าอีขนเพชรเหมือนเดิมค่ะ ทำน้ำจิ้มกัน พริกกระเทียมค่ะ รากผักชีพร้อมใบจ้า วันนี้นะขออนุญาตใส่สับปะรดนิดนึงเป็นสูตรนะคะ สูตรนี้ก็จะเพิ่มความนัวนะจ๊ะ แล้วก็ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม มะนาวจ้ะ ขาดไม่ได้นะ นี่จ้ะ น้ำปลาร้าอีขนเพชรนะคะ รับประกันความนัวหอมกลมกล่อมไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเยอะเลยค่ะ ปั่นกันจ้ะ หอมแบบมากๆเลย ดูสิ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลย จริงๆ มันแบบ เริ่มเลยละกันไม่รอช้าแล้วอ่ะ โอ้ยลืมไปได้ยังไงนี่ก่อนทานนะคะ My Skin Serum เซรั่มบำรุงผิวหน้าที่มีสารสกัดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสเป็นเซรั่มอันดับหนึ่งที่ขายดีมากๆในตอนนี้ ตามหากันทั่วประเทศ โอ้ยโอ้ย โอ้พี่ โอ้ my god เธอฉันกินอย่างนี้ก่อนเลยแล้วกันนะไม่ไหวแล้ว เนื้อหวานมาก กระเทียมเจียวค่ะ พี่ หอมมากจ้ะ กรรไกรแม่อยู่ไหนลูก
นี่
มาค่ะ ทุกคนคะขออนุญาตนะคะ อย่าหาว่าดิฉันอย่างงู้นอย่างนี้เลย เดี๋ยวตรงนี้ออก อร่อยมากเลยอ่ะ อืม